สวัสดีค่ะ Cabiú นะคะ วันนี้บิวก็อยู่ที่เมือง Hoi An แล้วนะคะ วันนี้นะคะบิวก็จะพาไปชมบรรยากาศตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้วนะคะบิวรอเวลาที่จะเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่ทุกคนตื่นเต้นมาก ยิ่งมืดยิ่งสวยค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆมาดูพร้อมกันเลยค่ะ
Hoi An หรือ Hoi An เป็นเมืองขนาดเล็กริมฝั่งทะเลจีนใต้ ทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดกวางนาม มีประชาชนอาศัยอยู่ราว 80,000 คน ในอดีตเคยเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในสมัยของอาณาจักรจามปา เคยเป็นเมืองท่าบนปากแม่น้ำทูโบน ซึ่งมีชื่อว่าไฮโฟ โดยเป็นศูนย์กลางทางการค้าในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16-17 ทุกวันนี้ Hoi An ยังคงเป็นเมืองขนาดเล็กเช่นเดิม แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนเป็นจำนวนมาก ผู้มาเยือนมักมาเยี่ยมชมร้านค้าขายผลงานทางศิลปะและหัตถกรรม ริมฝั่งแม่น้ำมีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ บาร์ และร้านอาหารเปิดเรียงรายอยู่มากมาย ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่มีอยู่มากมาย และนี่นะคะ ก็คือบรรยากาศภายในเมือง Hoi An จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายที่เพลิดเพลินกับการมาเยี่ยมชมเมืองนี้ ภายในก็จะมีวัดที่สวยงามมากมาย เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือ อาคารบ้านเรือนสีเหลืองสดใส ตัดกับสีชมพูของวัด ซึ่งดูสวยงามมากๆเลยค่ะ สะพานญี่ปุ่น Hoi An สถานที่บอกเล่าการผสมผสานทางวัฒนธรรมเวียดนามและญี่ปุ่นเอาไว้ได้เป็นอย่างดี บรรยากาศตอนเย็นก็จะมีผู้คนมากมายที่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ และส่วนใหญ่ก็ดูเพลิดเพลินกับสิ่งของตามร้านต่างๆที่ตั้งอยู่ภายในเมือง Hoi An บรรยากาศด้านบนดูเพลิดเพลินและสบายตามากๆ รวมถึงสาวๆในชุดอ่าวหญ่ายนี้ด้วยค่ะ ถึง Hoi An จะเป็นเมืองเก่า แต่ก็ไม่ได้มีแต่ตึกรามบ้านช่อง ที่นี่ยังมีร้านกาแฟรูฟท็อปกลางเมืองเก่า มีดาดฟ้าให้ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปชมวิวเบาๆจากมุมสูง ใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำอะไรมากมาย จะบอกว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ
สำหรับเมือง Hoi An นะคะ ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกนะคะ แถมยังได้สมญานามว่าเป็นมรดกโลกสีมัสตาร์ดด้วยค่ะ
ถ้าใครมาเที่ยว Hoi An ตรงกับคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่นี่ก็จะมีเทศกาลโคมไฟทั้งเมือง จะพร้อมกันปิดไฟ โดยใช้เพียงแสงสว่างจากโคมไฟที่หลากหลายสีสันเท่านั้น บรรยากาศก็จะดูโรแมนติกมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มาที่นี่ อย่าลืมกิจกรรมลอยกระทงกระดาษกันด้วยนะคะ หลังจากลอยเสร็จแล้ว เราก็จะมานั่งชิลดูความสวยงามของบรรยากาศกันต่อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ